เอาน้ำขึ้นนานเอาเอาน้ำขึ้นเอาตาขึ้นไม่ได้มาหาเสียงมาทำบุญมาบุญอาจารย์มาทำมาทำนีมน่มันเกิดอาจารย์เกิดอาจารย์มันเกิดในพระเจ้า

ทุกคนได้ Arrow, dom, ทุกท่านในด้านซ้ายด้านขวกนี้มั้งพวกนี้ีอะารภาษาอะ้รวันนี้แจกกระแตน้ำเดือบแจกถุงน้เช็ดแจกกระจายไปเรื่อยแจกกระจุกน้นกระจายคไม่ใช่ไนมต้องมาเลือกตั้งแต่วันนี้เรามาแจกขอบคุณไปไปคุณยายเด้ไปนเขายันตีเขามาเดียวไปยังไ้ยกไปให Girl, so ้คุณยายคุ่ออะไรัง ใ้งเป็นเส่วงแจ๊กเป็นเป็นะไโซนแป่งเป็นะไโนเปกตัวเหย์ตัวไหนคุณนายแบงเลยแบงแบงเป็นโซนเอายังไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ได้นะเอานี้ยกยกยกให้พืนหมคุณนายคุณนายจับได้คุาจับได้เีนอโโเีเีโเีนอเดี๋ยวเีเมเีอเอเด ให้ครบ่อนอะครบนี้ม่ได้เข้าหมมากมากที่ใหญ่มากแต่บรรดาเราถูกแล้วใช่ไม่ใช่ทีแรกข้าวกัน้ำน้ทำาได้ฟังอัาติแล้วฟังอยู่ย้ำกันก็พอไปนี่ไปไล่ีน้เดี๋ยวเราูน้มาเาอยู่เลยก็ต่อเอ่้เดี๋ยวได้ข้ามาครเข้าวมาย เไม่รู้แหะครับไม่รู้แหะครับใช่แล้วครับยังไม่ได้ครับอันนี้เราขึ้นรถอันนี้อันนี้ไม่ได้ลอันนี้อ่าอ่าโอเคัอยังไม่ได้ายัไไาเหลือยืมครับถูกที่ถูกล้านจะมาเลยใครยังไม่ได้อีกอันนี้เลยได้ยังัวได้ยังแล้วต้องเด้ต้องเด้นมางเดยว